ค่ะสวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะในวันศุกร์ที่สิบหกนะคะกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะอ่านี่ก็ถือเป็นชั่วโมงแรกนะคะที่เราพบกันในรายวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะซึ่งที่ผ่านมาเราก็พบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะซึ่งคุณครูก็รับผิดชอบนะคะในชั้นป ห้า สองรายวิชาด้วยกันนะคะสำหรับวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ อ่าเราก็จะเรียนกันใน หนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะสำหรับการเรียนออนไลน์เราก็จะมีชั่วโมงเรียนอยู่ที่วันศุกร์ นะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันเรามาดู หนังสือนะคะในรายวิชาหน้าที่พลเมืองกันก่อนนะคะ อ่าหนังสือหน้าที่พลเมืองก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะหน้าที่พลเมืองของชั้นป ห้า นะคะอ่าซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ได้แจกนักเรียนทุกคนไปนะคะแต่เราจะใช้รูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์โดยคุณครูจะนำเนื้อหาในหนังสือนี้นะคะมาลงใน PowerPoint นะคะเพื่อให้เราทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะอ่ะทีนี้สำหรับวิชาหน้าที่พลเมืองของป ห้า เนี่ยเราก็จะแบ่ง เนื้อหาทั้งหมดออกเป็นห้าหน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะคะซึ่งในภาคเรียนที่หนึ่งเราก็จะเรียนกัน สองหน่วยนะคะหน่วยที่หนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นไทย นะคะความเป็นไทยก็จะมีสามเรื่อง ย่อยๆนะคะก็คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องมารยาทไทยค่ะเรื่องที่สองเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็เรื่องที่สามเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในเรื่องที่หนึ่งก่อนนะคะนั่นก็คือเรื่องของมารยาทไทยค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดู ความรู้เรื่องมารยาทไทยนะคะจาก PowerPoint ที่คุณครูเตรียมมาในวันนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ มารยาทไทยนะคะ มารยาทไทยเราจะแบ่งออกเป็นสามข้อหลักๆดังนี้นะคะหนึ่งการเป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดีนะคะสองการรู้จักกาลเทศะแล้วก็สามเมื่อมีแขกมาเยี่ยมที่บ้านค่ะ มาดูหัวข้อแรกก่อนนะคะการเป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดีค่ะต้องทำอย่างไรนะคะ มาดูการเป็นผู้พูดที่ดีก่อนค่ะการเป็นผู้พูดที่ดีต้องใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะอ่อนหวานนะคะพูดแต่ความจริงไม่โกหกพูดแต่คำที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์ใช้น้ำเสียงท่าทางและถ้อยคำที่เหมาะสมค่ะ การเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะฟังด้วยกิริยามารยาทที่สำรวมสุภาพเรียบร้อยและตั้งใจฟังไม่พูดแทรกขณะฟังรับฟังอย่างสงบให้เกียรติผู้พูดเช่นปรบมือเมื่อมีการแนะนำตัวหรือเมื่อผู้พูดพูดจบอ่านี่ก็คือสรุปสั้นๆในเรื่องของการเป็นผู้พูดและเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะต่อไปเมื่อกล่าวคำลาค่ะเมื่อจบสนทนานะคะอ่าเมื่อจบการสนทนาแล้วเราจะใช้คำลาที่สุภาพเหมาะสมได้อย่างไรอย่างเช่นใช้คำว่า พบกันใหม่ เดี๋ยวพบกันนะ สวัสดีครับ หรือสวัสดีค่ะนี่เป็น คำลาที่สุภาพแล้วก็เหมาะสมนะคะ อ่าต่อไปนะคะ การรู้จักกาลเทศะต้องปฏิบัติอย่างไร กาลเทศะตรงนี้ครูอธิบายนิดนึง กาคำว่ากาละหรือว่าการนะคะ ก็คือเวลา ส่วนเทศะก็คือสถานที่อ่าการรู้จักกาลเทศะก็คือรู้จักเวลาและสถานที่นั่นเองนะคะ เราจะต้องปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมอย่างไรนะคะอ่ะมาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ เมื่อไปทำบุญที่วัด อ่าทำบุญที่วัดหรือว่าเราไปสถานที่สำคัญทางศาสนา ถ้าไม่ใช่ศาสนาพุทธ ก็อาจจะเป็น มัสยิด ศาสนาอิสลาม อาจจะเป็นโบสถ์ศาสนาคริสต์นะคะ ว่าเราปฏิบัติอย่างไรก็คือเราต้องสำรวมกิริยาวาจาไม่พูดเสียงดัง ไม่ทำสิ่งใดที่เป็นการรบกวน การประกอบศาสนพิธีหรือศาสนกิจอยู่นะคะ หนึ่งจุดสอง เมื่ออยู่โรงเรียนค่ะ อยู่ที่โรงเรียนอันนี้นักเรียนก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ต้องเคารพเชื่อฟังครู ตั้งใจเรียนพูดจาสุภาพและมีน้ำใจกับทุกคนนะคะ นี่คือเมื่ออยู่โรงเรียน หนึ่งจุดสาม เมื่อไปเที่ยวสวนสัตว์อ่าสวนสัตว์หรืออาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆก็ได้นะคะ ก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดไม่ทำลายสิ่งของไม่รังแกสัตว์ค่ะ และปฏิบัติตามป้าย ตัวนี้คำว่าป้ายอ่าคุณครูพิมพ์ผิดเป็นโนหนูป้ายต้องเป็นยอยักษ์สะกดนะคะ ที่สวนสัตว์กำหนด แต่ถ้าเป็นสถานที่อื่นๆ ก็ป้ายตรงอื่นอีก กำหนดอย่างไรอย่างเช่นเขาเอ่อมีป้ายบอกว่าห้ามทิ้งขยะ นะคะ ห้ามเดินลัดสนามอย่างนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ หนึ่งจุดสี่ เมื่อไปเยี่ยมผู้ป่วยที่โรงพยาบาลหรือว่าที่บ้านหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องให้พูดจาที่ให้กำลังใจนำนำสิ่งของที่เหมาะสมนะไปเยี่ยมด้วยนะคะ ต่อไปหัวข้อที่สองค่ะ การแต่งกายอย่างถูกกาลเทศะนะคะ สองจุดหนึ่ง การแต่งกายไปวัดนะคะ หรือสถานที่สำคัญทางศาสนาอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกัน ลักษณะการแต่งกายก็คือใส่เสื้อผ้าสีขาวๆหรือสีอ่อนๆ ไม่ฉูดฉาดนะคะ ใส่เสื้อที่ใส่ชุดที่สะดวกต่อการกราบไหว้อ่ะทีนี้มาดูข้อควรระวังด้วยนะคะ ข้อควรระวัง ไม่ควรใส่กระโปรงหรือกางเกงที่สั้นเกินไปนะคะอ่ะเพราะอะไรเมื่อเวลาเราปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาเนี่ย อย่างเช่นศาสนาพุทธต้องมีการกราบต้องมีการไหว้ใช่ไหมคะ ถ้าเรานุ่งกระโปรงสั้นหรือกางเกงที่มันสั้นเกินไปมันก็ไม่เหมาะสมดูแล้วโป๊นะคะ ไม่ควรสวมเครื่องประดับมากเกินไป เพราะว่ามันอาจจะ ไปทำตกหล่นได้ไม่เหมาะสมนะคะ สองจุดสอง นะคะ การแต่งกายไปโรงเรียน ลักษณะการแต่งกาย เราก็แต่งกายด้วยเครื่องแบบนักเรียนอยู่แล้วให้ถูกต้องนะคะ ตามระเบียบของโรงเรียนที่กำหนดเอาไว้นะคะ ข้อควรระวังค่ะ เราไม่ควรใส่กระโปรงหรือกางเกงที่สั้นหรือว่ายาวเกินไปนะคะ สั้นเกินไปก็ไม่เหมาะนะคะ เพราะว่ามันอาจจะ โป๊นะคะ หรือยาวเกินไปก็ดูรุ่มร่ามไม่เหมาะสมเหมือนกันนะคะ สองจุดสาม นะคะ การแต่งกายไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยว ที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องดูสถานที่เราก็ต้องใส่ชุดให้มันเหมาะสมกับสถานที่ที่เราไปนะคะ ข้อควรระวังเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วก็เหมาะสมกับสถานที่ที่ไปอ่ะยกตัวอย่างว่าเราเนี่ยไปเที่ยวน้ำตกใช่ไหมคะเราไปเที่ยวน้ำตกเราก็ต้องมีการเล่นน้ำที่มันต้องเปียกอยู่แล้วเสื้อผ้าชุดที่เราสวมใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องเตรียมเสื้อผ้าไปมากกว่าหนึ่งชุดเพื่อไปผลัดไปเปลี่ยนนะคะแล้วก็อาจจะต้องมี ผ้าขนหนูหรือว่าผ้าที่นำไปเปลี่ยนด้วยเพราะอาจจะห้องน้ำในการเปลี่ยนเสื้อผ้าอาจจะไม่สะดวกเราก็ต้องมี ไปเตรียมไปนั่นเองนะคะอ่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะเมื่อมีแขกมาเยี่ยมที่บ้านของเรานะคะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในฐานะที่ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะคะมีผู้มาเยี่ยมเยียนถึงบ้านเราก็ต้องต้อนรับค่ะ ด้วยไมตรีจิตแล้วก็ให้ความสนิทสนมเหมือนกับญาติซึ่งการปฏิบัติลักษณะนี้ถือว่าเป็นมารยาทที่ดีงามของคนที่เป็นเจ้าบ้านนะคะ อ่านี่มีภาพมาให้ดูเกี่ยวกับมารยาทนะคะ ภาพแรกก็คือเป็นภาพที่นักเรียนนะคะไปส่งงานคุณครูที่โต๊ะแล้วก็นักเรียน ก็ต้องเดินก้มน้อมตัวลงนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเด็กนะคะเราผ่านผู้ใหญ่ตรงนี้เราก็ต้องเดินก้มตัวลงนิดนึงแบบนี้นะคะไปหาคุณครูส่งการบ้านส่งงานเสร็จเมื่อเราจะกลับเราก็ต้องสวัสดีเป็นมารยาทการพูดนะคะที่ สำคัญนะคะการกล่าวลานะคะ อ่านี่ก็คือ เรื่องที่หนึ่งนะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งของวิชาหน้าที่พลเมืองก็คือเรื่องของมารยาทไทยนั่นเองนะคะอ่านักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะอ่า ถือว่าเป็นเนื้อหาที่ไม่ยากนะคะเป็นเนื้อหาที่เราเนี่ยปฏิบัติกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันแต่ให้เราเนี่ยได้ปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานนะคะให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะซึ่งนักเรียนก็ได้รับใบงานกันไปแล้วนะคะใบงานเรื่องมารยาทไทยนะคะวิชาหน้าที่พลเมืองชั้นป ห้า ของวันนี้นะคะวันที่ กรกฎาคมนะคะ จะมีมาให้นักเรียนทำสองตอนด้วยกันหน้าเดียวนะคะ ก็คือตอนที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนเนี่ยกาเครื่องหมายถูกนะคะหน้าข้อความที่ถูกต้องแล้วก็กาเครื่องหมายผิด หรือว่ากากบาทหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดีนะคะอ่าเนี่ยนะคะเมื่อกี้ที่อยู่ใน PowerPoint ที่คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะว่า เป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดีปฏิบัติอย่างไรบ้างเราดูนะคะในแต่ละข้อว่าข้อไหนถูก ก็ให้เรากาถูกหน้าข้อความนะคะถ้าผิด ก็กาผิดนะคะในตอนที่สองให้นักเรียนบอกถึงลักษณะการแต่งกายที่ถูกต้องค่ะเมื่อไปสถานที่ดังต่อไปนี้ นะคะอ่าคุณครูมีสถานที่มาให้สามข้อ หนึ่งคือการแต่งกายไปวัดมัสยิดหรือสถานที่สำคัญทางศาสนาว่าเราเนี่ยควรจะแต่งกายยังไงนะคะข้อที่สองการแต่งกายไปโรงเรียนนะคะข้อที่สามการแต่งกายไปเที่ยวอ่าเมื่อกี้ เอ่อ อยู่ใน PowerPoint ที่คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะอ่านี่ก็คือใบงานในเรื่องของมารยาทไทยก็คิดว่า ไม่ยากนะคะอ่า นักเรียนสามารถไปเปิดวิดีโอการสอนของครูเมื่อกี้ดูซ้ำได้อีกนะคะ เมื่ออาจจะไม่แน่ใจในคำตอบที่เราจะตอบลงไปในใบงานนะคะ ค่ะสำหรับ เรื่องมารยาทไทยในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เรามาเจอกันในเรื่องที่สองของวิชาหน้าที่พลเมืองในวันศุกร์หน้านะคะ ก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะสำหรับวันนี้ ช่วงสุดท้ายคุณครูก็ ขออวยพรนะคะ ให้นักเรียนนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับความตั้งใจเรียนของนักเรียนทุกคน แล้วก็ความร่วมมือช่วยเหลือของผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ